เฮ้ยขอซัดเลยเหรอไอ้ของไอ้ของไม่ได้ไม่ได้ลงตรงนี้นี่หว่า
เออ มันอยู่ใกล้ๆอ้าวอะไรอะเดินติดอะไรตรงนี้ แตกไปซะ แค่อย่างมัน
เก็บบอลยังไงครับ
ยังเก็บไปสอง แต่น่าจะบอดละ
เสียงเท้ายังดังอยู่เนี่ย
อืม
ตายแล้วหมดแล้วไปไปร้องรำทำเพลงไป
กด B เพื่อเพล
มันมันมูฟทีมได้เลยนะเพราะเราเราตามคนก่อกีตาร์ไปได้ด้วย
ไปกับเพื่อนได้เหรอก็ต้องอยู่ใกล้กันใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะทิ้งมันจะทิ้งว้าไว้เหมือนเวทอ่ะมันจะทิ้งว้าไว้เหมือนเวทอ่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วหนึ่งที่ครับ
นึกว่าต้องอยู่ใกล้ โอเค
โอเคนั่นแหละเสร็จแล้วที่เหลือเองเองร้องแบบนั้นเสร็จเองก็ไปตามเก็บตัวโน้ตได้เลยไปหายิงคนตัวโน้ตมันจะกระจายออกมา
อ่า
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรแล้ว
ต้องยิงเยอะ แล้ว drop จากกล่องอ่ะ
drop จากกล่องก็มีส่วนก็เปิดกล่องเปิดกล่องทำอะไรพวกนี้ก็ก็ก็มีโอกาส drop ออกมา
อืมอย่างนี้นี่นะครับ เสียงดนตรีโคตรดังอ่ะอืมดึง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  ไรไรดิ้ง
สนใจเอาไปใช้เปล่าอ่ะผม
ได้ครับ
ยกกีตาร์ให้เพื่อคนดูของเอง
เย้ ใครมาจะดูเวลานี้
เออเองดังอยู่แล้ว เดี๋ยว ก็มีคนมา
I'm not ready
ไปด้วยดิไปด้วยดิ ดีดไปตรงไหนเนี่ย ดีดไปตรงนี้ ไปด้วยครับพี่
เนี่ยตัวฟ้าเชียว
เนี่ยผมตามมาแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้โหเข้ามาในบ้านเลย
ล่ะของผมอยู่นอกบ้าน
แต่ว่าอย่าลืมว่าศัตรูมันก็ตามมาได้นะเว้ย
ของไม่ค่อย damage
เล่นตอนแรกเหวอเลยแม่งมาอยู่ข้างหลังกูเฉยเลยเฮ้ยอย่าบัตรขำฉันเอาคืนมาเอามาดีดกีตาร์ไปดิ เออผมไปด้วยไปด้วยเออไปไหนไปไหนซ้ายขวา
มันหยุดไม่อยู่เลยคุณ
เออมันเลย
เลยจัดอะ จะมาเอารถ
มันได้อีกเหรอเองครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว ช่วยช่วยดีดเนี่ย
อ๋อครบแล้วก็ลอง
<laughs> ช่วยดีด นี่นิสสันนะครับน้องๆโอ้เขาเขาสวยกว่าเราอยู่อะเพื่อน ม่วงเชียว
ตอนนั้นขอลาโบกินีเลยนะเว้ย
เลฟูกิ
แต่ สำเนียงดูไบนะลาโบกินีนะ
รับ
ยิงกันมันเลยว่ะตุ๊บตับตุ๊บตับเลยว่ะไอ้คอป
บอทอะยิงกันมันเลยบอทอะ
เอาแล้วแล้วคอปเงารถมาตีลังกาอะไรไว้ตรงนี้วะเนี่ย
ผิดตรงไหนที่รถมาตีลังกาแถวนี้
เดี๋ยวครับแต่กู มาแล้วอยู่ไหนกัน
ล้มหนึ่ง ตรงนี้ตรงหนึ่ง เฮ้ย ปิว
ตาย
รถลอย มีอีกแล้วเสียงอีกแล้ว
เฮ้ยมีอีกเว้ย แปดสิบเก้า
ยี่สิบเก้าล้มสวยอุ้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 ยทางไหนกันมึงเอ้ยนั่นเนี่ยสวยคมมาก
ตายเลยเข้าหัวร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบน็อกเลย
เวเลเซอร์ก็ดีนะแรงอยู่แต่ร้อยไวไปหน่อย
ตัวมันอยู่ไหนวะนี่ไงอยู่ข้างหน้า
ได้ไหม สิบเก้า สิบเก้าก็แตก
ทำไมมึงไม่ตายเลย
<laughs> ไม่ตาย ยิงขนาดนี้นะฮะปืนยังดีเลยผมมีหมัดกับกีตาร์คุณจะเล่นอะไรอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ยมียิงอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปั๊มยามีเสียงยิงเดี๋ยวผมกินยา
หลัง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 
เคเคเค
อันนี้คนจริงๆมีอย่างงี้มีคนลงมานี่พุ่มหญ้า
รอก่อน รอแป๊บนึงนะไอ้ก๊อฟมึงยิงได้ป่ะ
สามหก ยิงอยู่ยิงอยู่
เข้ามาแล้ว
พุ่มหญ้าพุ่มหญ้ามานี่ละมาต้นไม้
ไอ้ก๊อฟไม่
มันจะเอาไปเอารถโลโบกินีอ่ะนั่นเรียบร้อย
ที่ที่ที่ เก็บที่ที่
มันขโมยรถโลโบกินี
เฮ้ยมันขี่วิ่งมาเลยเหรอวะ
เออมันขี่วิ่งมาเลย
ตุ่มระเบิดปอแตก
รถเลิศ ก็แตก
น็อกน็อกน็อกมันขี่กีตาร์มาระวังด้วย
สวยสวย
มันกำลังมาทางเรา
อืม
แปดสิบเยอะเสียงตีนมั้งหลังผมอะ มันจะเอาหมัดมาต่อย
อุ้ย หล้มอ่ะ กีตาร์มันหยุดยากมากเลย
โอ้โหเนี่ยไอ้เหี้ยหมัด นากูสั่นเลย
ต้องฝึกเล่นดีๆแหละ
ยิงบอสอ่ะพวกมึงยิงบอสกันนะ
กูเจอบอทกูยิงบอท ระวังด้วยมันมีคนอีก
เดดพูน็อกเดดพูน็อก เนี่ยปัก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 ตาย
ล้มไปหนึ่งมันเป็นบอทอะเราอะไม่เท่าไหร่แต่อาจจะมีคนก็ได้
ใช้ใช้ pickaxe ตีใช้
ชั้นล่างมีตัวชั้นล่างมีตัว
pickaxe ตี
เออว่ะ
ลบ
ยิงหัวแตกเลยแม่ง
ไปกันเถอะ
เชียบอทมัน มันเอาลูกซองยิงผมเลยอ่ะเจ็บเจ็บมาก
เนี่ย
โอ้โหเกือบแตก
เอาตายเลย
<laughs> เลือดเหลือสาม เกือบแตก
มัน hit enemy เฉยๆมันไม่ได้นับเป็นตัวเว้ย
ใช่ใช่นะเป็นฮิต
ฮิตฮิตอืม
เฮ้ย
เหลือแค่ประกอบร่าง
ไป
หายหมดนะ
ทุบรถทุบรถนะหาอีโมดอยู่
<coughs> ชนเลย
ทุบรถนะทุบรถนะ เอาหล่นแล้ว
คนมีคนมีคน
เฮ้ย
วิ่งกลางถนนอยู่สี่ตัวเลย
โอเคโอเค เอาไปไหนลูกยิงเลยพี่พี่ชาย
กอแตกกอแตก
นั่นละนั่นละยิงยิงมานั่นแหละ
ล้มล้มล้ม
น็อกน็อก
ขออนุญาตตีครับ เรียบร้อยแค่นั้นแหละครบ บอททั้งนั้น
บนข้างบนข้างบน
แล้วกูจะอุ้มมันไปไหนเลยเนี่ย ปักไป
ข้างล่างข้างล่างตัวท้าย
นี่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 ผม
ล้มหนึ่งเหลือตัวเดียว
รอดูเอาเอา
มีใครจะตีป่ะเอาตีเลยเนี่ยใครใครตีอ่ะ
ใครจะตีเอาเลยใครจะตี
ผมตีไปแล้วผมตีไปแล้ว ดอลลาร์แซนนี่ยิงแล้วปาบปาบ
นี่นะนี่นะไปไป
เออ
ปืนเลเซอร์มันก็ยิงดีนะแต่แม่งร้อนอย่างไว
ร้อนเร็วร้อนเร็ว
น่าจะยิงได้สักห้าชั่วโมงอะ
โอ้โห เวอร์เกินนะน่ะเอาไป Gatling ดีไหมเวน
ก็ดีนะ มาเราฝักเออ
มีเสียงรถมาปะ
ใช่เหมือนได้ยิน
เนี่ยรถอยู่ข้างในบ้านเนี่ยที่อยู่อะ
อยู่ข้างใน
มีเสียงเท้าตรงกู
เอ้ยมันขึ้นมันแย่งรถผมไปแล้วคุณ
ไปไม่ได้
เฮ้ยโดนแย่งรถ
ไอ้เขาไปไหนแล้ววะ
มันพากูซิ่งไปไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ยมันอะงงมาก
กูไปอยู่ไหน อ้าวตายเลยที่นี่ใครอ่ะที่ตกใจหมด เปิดประตูมาใจเอ๋ไปดิ
แอร์บอลมาแล้วเนี่ยใช่ปะ
ใช่
ล้มไม่หนึ่งเล่นอะไรของเอง
อยู่
แตกไปซะ
มันมีเสียงเท้าเดี๋ยวไปยิงบอสระวังบอสมันแปะหน้าไม้นะโคตรแรง
มีเวลาไม่มีเดี๋ยวเล่นให้ก็ได้
เล่นเลยใครเก็บเหรียญไปเล่นเลยครับมันลูกอมตะนะยิงดีกว่ายิงระเบิดอย่างเดียวเลย
โอเค
ที่เพลงมันคุ้นๆที่เหมือนกูเคยได้ยินที่ไหน
ได้ได้รถบอลละ
มันยิงกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไป
ไอ้ เบบี้เบทัลไง น่าจะจำได้ระวังระวังโดนชน
เฮ้ยใครยิงกันอยู่ มีคนอยู่ข้างนอก
ยิงอยู่ยิงให้อยู่
กล้วยกล้วยอยู่
รถจะระเบิดแล้ว
กูไปช่วยโน้ตเอง
กองแตกกองแตก เออ
ไหนไหน
นู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ตรงตรงนั้นตรง Vaccine Man
รถมันจะระเบิดแล้ว
มันมีไอ้กล้วยไอ้กล้วย เฮ้ยใครหล่นนะ ตาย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  มีคนล้มอยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่ข้างบน เฮ้ยลงขึ้นได้ อ่าเรามาแล้ว เออเออ
มันจะซ้ำ
ระเบิดแล้วที่มันจะตามเพื่อนได้ได้เลยท็อปเหลืออย่างนี้เดียวปืนกูร้อนอ่ะ
ยิงให้อยู่
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
รถแล้วระเบิดแล้ว
มันขี่มันนี้โอ้เมาเมา
น็อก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 
สวย ตายแล้ว
ชนเลยชนเลยจะได้แตกไหมเออ
ขอไปเก็บมันมันก่อนผมยังไม่มีของมุฟ อ๋อยังไม่เก็บเหรอ
รถบัสมารถบัสมา
เฮ้ยที่รถบัสมา ไอ้ครอบหนีไอ้กูแอบอยู่บนต้นไม้เทียบไม่รู้หรอก
มันมีคนคนปืนได้อยู่ ระวังมีคนยิงจากแดนไกลมา
มีคนกลับมาเก็บศพ
นี่ชนก่อนเลย
มันอยู่ข้างในบอสอะโอเค
ขี่รถหนีเฮียกูก็พลาด โอ้โหขี่รถเยอะจังวะ
รถหนึ่ง
มีรถมาอีก
เออรถมาอีก
โอ้ยโดนลุมโดนลุม
ออกมาก่อนออกมาก่อน
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
หนีหนีหนี โอ้ยชุบอีก หนีหนีหนีก็ออกก่อนไหมอะชุบเพื่อนก่อน
ได้ได้ได้
ออกเลยออกเลย
ไปกันเลยไปกันเลย คอประวังด้วย
โอเค
ผมไปตรงนี้นะใกล้บังเกอร์
โอเคโอเค
ยิงนี่ ไอ้เหี้ยมึงจะมาอะไรเยอะแยะวะไอ้เหี้ย
อืม
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ลาก่อน
มีรถป่ะนะตอนนั้นอ่ะ
มีรถวิ่งอยู่คันนึงมีวนอยู่เนี่ยเนี่ย
เราต้องไปแล้วน้องตี้
มันเก็บไหมนี่เพื่อน
ช่างมันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปรถซ่อมก่อน
มันสวนนะ
ชนแล้ว
เล่นมันเลย
เอ้ากำลังชุบเพื่อนเลย
กูชนให้แล้วเพื่อนอันนี้มันบอทดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงชนบอดไอ้เหี้ยคนอยู่นู่นเอาคนน็อกไปแล้ว เออที่มึงยิงแม่นจัง
จัดให้ละ
สวยจะไปสามคนมัน เก็บเก็บปืนเดี๋ยวผมไม่เห็นเห็นคนมันวิ่งมาทางนี้
อืมอืม
เฮ้ยทำไมเน็ตมันกระตุกวะไอ้เวรอะไร
ขึ้นรถก่อนก็ได้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมค้างเนี่ย เดี๋ยวจัดให้เลยพี่ชายมันไม่มีคนคุมปืน
มีคนเดียว
ยางมันแตกแล้ว รู้จักไม้ซองเปล่าฮะ ปืนร้อนปืนร้อนอื้อเหยียบหัว จะพังแล้วขอวนวนวน
ไอ้นั่นก็จะชก
ไอ้เสือ
มันน่าจะล่อเราอะไอ้เชี่ย
เดี๋ยวมันจะหมุนอะไรนักหนาว ไปไปไป
คืออะไรคืออะไร อันนั้น อันนั้นมันชุบ
เอาตรงที่ชุบรถชุบรถชุบคนวิ่ง
ต่อยกันอยู่ อุ้ยจะน็อก เฮ้ยมันมีระเบิดไอ้คอประวังไอ้เหี้ยปืนระเบิดแรง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปืนกูร้อนปืนกูร้อน
รถระเบิดรถแล้วก็จะระเบิด
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมั่วซั่วหมดเลยไอ้รถระเบิดอ๋อ
ล้มหนึ่ง
หนีหนีขึ้นมาคนนึง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเหมือนกัน
สวยสวยสวย คมคมคมเจ๋งเจ๋งดีมาก เออกิ้งกิ้ง
เฮ้ยใครขับปืนยิงกู
ออกกันออกกัน เดี๋ยวต่อให้
เน็ตไม่ดีเลยไอ้คอปไอ้เหี้ยเน็ตแดงเป็นแกงตะแนงเลยตัด
อยู่ข้างใน
มันมีคนนอนนอนติ๊กให้เพื่อนอยู่ เฮ้ย ทำไมกูยิงไม่ออก
ชนเลย
ออกจริงอยู่คิวขึ้น
ไหนก็แหลก สวยสวย
เดี๋ยวต้องเก็บมาเก็บเพื่อนมันกำลังมาเก็บเพื่อน
ยังไม่แตกโอ้ย กูจะอ้วกล้มแล้วโอเค
เฮ้ยผมขึ้นมากับมันด้วย ผมโดนกูแน่
ดีดีดีสามละสามละไป มันพาไปไหนเนี่ยพาออกวงเหรอ
ที่กูต้องตีนี่ว่ะ เออมันพากูออกวง
เออสวยแตกแตกเลยแตกเลย
สวยเฮียตายเลย
คมมาก
อ้าวแล้วเพื่อนเราหายไปไหนวะไอดอลไลฟ์แซนนะเขาออกไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออออกอืมกำลังไปชุบเลยแล้วก็ออก
เขาบอลหลุดอีกแล้วครับ โอเค
อ๋อ Nintendo น่าจะรับไม่ไหว
เฮ้ยรถมา <laughs> ซิ่งเลยครับเอาเอา เอาเอา เอา
โอ้ยกูหลุด
ระวังระวังระวัง
ไปเลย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 เดี๋ยวผมขับรถอีกคันตามไป
เออร้อนปืนร้อน โอ้โหชนไม่พักรักไม่หยุด
เหี้ยเดือดจริงๆ
โอ้โหแม่งสามคันนะแถวเนี้ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเหี้ยมันเป็นเยอะจังวะ
อืมเยอะมาก สวย รถระเบิด ชน รถร้อยดิ
มันหนีคนนึงอีกคนนึงไม่มีของมูฟแต่ผมแหลกไอ้เหี้ยมันขึ้นรถอีกคันนึงเฮ้ยมันมีรถบนเนิน
เชีย
เอาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยโคตรแหลกไอ้เหี้ย
ไปเห็นละ ชนเลยวิ่งชนมันเออนั่นแหละคุ้มคุ้ม ชนอีกชนเข้าไป เออนั่นแหละชนเข้าไป ล้มแล้วหนึ่งโอเคขวาตัวหนึ่งขวาอยู่ในรถ
ศพเกลื่อน
โอ้โหเกินจริง
อยู่นี่ตัวอยู่นี่ตีหนึ่งแล้วก็ขับรถไปทางเมืองใหญ่ตีหนึ่ง
เฮ้ยรถคันนี้ชอบเลย โอเค
มีที่ชุบมีที่ซ่อมอยู่ข้างล่างใช้ป่ะ โหผมโคตรแหลกเลยพี่ชายไอ้เหี้ย
เก็บละเก็บละ
รีเราเตอร์แล้วนะฮะ
คนคนเขา
รถจะระเบิดละ
ที่
เออปืนร้อนปืนร้อน โอ้ คว่ำ มีคนยิงบนเขา
เฮ้ยมันมีคนบนยอด
ไปต่อไปต่อ
บนยอดก่อแตกบนยอดก่อแตก
สวยสวยสวยเอ้ยความอีกแล้วพี่ชาย
อะไรวะเนี่ย
ไปเลยไปซิ่งซิ่ง
บนยอดน็อกบนยอดบนยอดน็อก
เฮ้ยดีดีดี
เออ
เอาหัวไป เฮ้ยเดี๋ยวกูลูดขึ้นไปแคมป์อยู่บนดีกว่า
ไปแคมป์เลยขึ้นไปเลย
มีรีเสิร์ชลิงเกิลอยู่ เมื่อขึ้นไปมันมีสองตัวป่าวะเคลียร์ขึ้นไปนี่กูชีพเลย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว สวยสวยชนได้สวย มีอีกตัวข้างล่างเพื่อนมันนะ ข้างล่างกูไก่ เกาะแตกอืม อันนั้นก็กระเด็น ล้ม
ตายตาย
สวยมาก
ตายหมดแล้ว
มีขวาข้างล่างนะแล้วก็ตรงประตู เสียซ้ายยิงอีก เยอะแยะยังวะ ออกตรงนี้ออกตรงนี้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วพี่หนุ่มซิงซิงออกก่อน
ไปก่อนไปก่อน ผมขอเติมยาก่อน เฮ้ยมีรถมาแจวกูมารถมีรถมาแจวกู
กำลังไปช่วย
มาขับออกนอกวงมาขับไปเอา dog tag เพื่อน มีมาอีกคันนึงไอ้ที่มึงอะไรกันเนี่ย
โอ้หลายคันเลยเชี่ย
อุ้ยเข้าหัวร้อยห้าสิบไอ้สัตว์ไอ้รถจิ๊บอันนั้น เดี๋ยวกูเจ็บวงนะครับขอเข้าวงหน่อย
พี่ซ่อมก่อน
รถเราจะระเบิดแล้วสงกรานต์
เออไปซ่อมก่อน
มีรถมาจะมาซ่อมสงกรานต์บ้างนะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ระวังเลยนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ยความพี่พี่ความ
ตีนี้ตีนี้หมด ตายตายตาย
ยิงไปยิงไปยิงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่ลูกอยู่ ไอ้ไอ้โฮปจะตายโฮปจะตาย ยิงอัดรถไปห้าร้อยกว่า
เลือดเลือดเลือด
อุ้ยไอ้ชี้รถไปไหนไง นี่อ่ะโฮปล่วง อย่าไปเติมก่อนแป๊บนึงนะเติมซ่อมก่อน ข้างหน้ามันซ่อม ซ่อมอะไรเชี่ย
เป็นรถเราระเบิด
รถจะ
น็อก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 
แล้วครับ
ระเบิด ลง รถมันก็ระเบิดอย่าให้มันได้เล่น
เอ้ยกูโดนลุมไอ้เหี้ยเอ้ยมันชุบตีมันลุมยิงกู
มีหมูไปล่ะหนุ่ม
ได้ป่ะโน้ต
มีมีมุมมีมุมหนีมาแล้ว
ลงออกมาก่อน
อุ้ยกูโดนหัวแตกไอ้เหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเออมันเออมันน็อกแล้วเออสวย
เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วิ่งทันเอาไว้ครับ
ได้อยู่
โอเคผมมีบัตรค้ำอยู่สิบ
อืม
โยนดิกระโดดกระโดดโยนอ่ะกระโดดโยน
ห้าแต่เลือดตัวเองเต็มเลย
อ๋อก็โดนโยนใช่ไหม
อะไรก็ได้อ่าอ่าเฮ้ยเร็วเร็ว
เฮ้ย
โอเคโอเค
ชุบได้แล้วพอแล้ว
มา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 
จอยแม่งชอบเดินเองไอ้เหี้ยอ๋อ
มียาป่ะมียาเลือดป่ะ
ลองลองกดไอ้ลูกกิ้งตรงกลางอ่ะกดให้มันลงอ่ะ
สายฟ้ามาสายฟ้ามา
ก็ออกแล้วเนี่ย
มียาเลือด มียาเลือดป่ะหนุ่ม
ไม่มีไม่มีเหี้ยปลาแล้วก็เก็บกลับคืน
เอา
มึงปามึงปลาแล้วมึงก็เก็บดูไอ้ก๊อฟก๊อฟเล่นก่อนก็ได้
มันยิง โกโจจะตายแล้ว สามเจ็ดล่วงสวย
ตายตายน็อกน็อกน็อก
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวอีกตัวหนึ่ง
หกห้า
หลบยิงไม่โดน
สวย
ได้ได้ได้นะ
เฮ้ยสวย
การเก็บแล้ว
ผมไปแวะปั๊มยาก่อนดีแม่งไม่ยิงใส่ดู
เหลือสี่ ตูมเจอจริง
ยี่ยิงเสร็จแม่งหน้าด้านแม่งยอมเสียเพื่อนคนหนึ่งเพื่อชุบมาอีกสองคนสั่งแม่งมาลุมเอา pickaxe ไล่ตี
<laughs>
ไอ้เหี้ย
สดจริง
แต่แม่งเพื่อนแม่งขับรถมารับไปเที่ยวปืนกลมาไล่
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างวิ่งอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างมีรถ สามเจ็ด
ยิงไม่โดนคน
โดนรถไปร้อย
ยิงโดนรถ เรามีเหรียญไฮยีน่าสอบสุดแจ๋ว เฮ้ยยังไง
รถระเบิด ต้องหล่นแล้ว เสียเอ้ย แม่งนึกว่าพื้นต่ำ
ออกไม่ได้ได้ยินสอง
ไอ้เหี้ยกีตาร์ ปาออกนอกวง
มันซ้อนอยู่สองตัว มีคนมีคนโยนในนี้มี
ผมเจอคนข้างล่างคนหนึ่ง
เฮ้ยเขามันอยู่ใกล้ๆเลยอ่าดอนไลท์แซนอยู่ใกล้เลย ไอ้ดอนไลท์แซนหลุดบอกว่าหน้ายืนอยู่เฉย
ล้มหนึ่ง อย่าไปรอดแน่ ขนมพิซซ่า
น็อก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 
เดี๋ยวผมจะรีบแล้วนะรีบไปหาเลย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว มีมูฟสองอัน ไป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  ไปเลยกังหันเนี่ย
ใช่ตรงบ้านเลยเนี่ยที่ผมยืนอยู่ ล้มหนึ่ง
บัสกันนวม บัส
ล้มสอง สวยอีกตัว โอเค
โอ้ยโดนเพื่อน
เนี่ยกระเด็นเลย
<laughs>
มีไหมโผล่หน้ามา
มันแค่ล้มมันอะมันอะ
อืมโอ้ย โดน
เนี่ยแกใส่เลย
ไอ้มันยิงโดนเพื่อนได้เลยเขาเพิ่งรู้ไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
เว้นก่อแตกร้อยหนึ่ง
เคนของแค
ตาย
่ เฮ้ย
โอ้ย
ปืนทองอะเก็บเลยเออมา
ไปเลยพี่ชาย
ไปเลย อ๋อสไลด์สัก
แล้วเราจะเอาออกยังไงเอาให้ครับ
กดที่ขวาเอ้ย ผมไม่รู้นะลองเล็งลองกดลองกดเล็งเนี้ยไม่ได้นี่หว่า งด กูต้องลองหาดูว่าไหน cancel มันไม่เหมือนของผมเออ
ออกหลุดเอง
ลอง cancel ดูอะสักสักปุ่มหนึ่งอะมันต้องมีอยู่แล้ว
อ๋อต้องกดอนาล็อกมันจะกระโดดขึ้นมาบนหลังคารถเลยโอ้
คนคนข้างหน้าครับ
เอ๊ะ เห็นละ
โอ้โอ้
แตกล้มหนึ่ง
น็อกน็อก
มีอีกตัว พีนบอยมา
ไป
ตรงปราสาท เฮ้ยเอเลี่ยนดีกว่าพีนบอยที่ไหนวะ ฮ่าฮ่า มันหนีมันหนี
จะหนี
ตามตามตามเอาติด
หนีไม่พ้นหรอกกูมีกีตาร์
นี่จ้ะ
หายไปไหนแล้ววะเห็นมันอยู่แถวเนี้ย
ลีดไปนู่นแล้วนี่ ใช่ไหม
อยู่ในพุ่มป่ะไอ้คอปชนพุ่มไม่หน่อยเลย
ได้ได้
เห็นมัน เห็นมันมาลงตรงนี้แล้วมันหายไปเลย
ไม่โยไม่โย
อยู่ใต้น้ำมันอยู่ใต้ตีน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มึงเอาเป็นกระป่าเลยนะไอ้สัส
นี่อย่าแตก เอาไปกับปาก
กูก็ว่าเสียงใครมันกินน้ำว่าบึ๊ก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 ไอ้เหี้ยอยู่ใต้
มันลีดออกเห็นปะมันลีดกีตาร์ออก เพื่อนมันอะ
อืม
โอเคโอเค ไอเชียปั่นใช่ไหม <laughs> ถ้าหลบอยู่ใต้น้ำ
ไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวผมใส่ลูกว่าปืนเธอหมวกก่อน อ๋อเหี้ยถ้ามันมาชนเลยก็จบ เฮ้ยมันชุบเว้ย มีกระสุนพอใช้อยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชุบไม่พักซัดไม่อยู่ แค่ละ สวย
ตายน้องน้อง ใครก็ยิงกูอีกคนวะ
มีอีกขวาขวา
โอ้ ลูกรีโหลดอยู่
อืมชน
ปล่อยให้ Stormtrooper ทำงานลำบากใช่ไหมนี่ไงที่
ไปตอนต่อลูกพี่รถใกล้จะระเบิดแล้ววะ
เดี๋ยวผมหากระสุนกันกระสุนหมด
อันนี้ตีใหม่แน่เลยแม่ง
น็อกน็อกน็อก แล้วกูเจ็บทุกรอบเลยเวลาเจอพวกมึงไง ความยาสักหน่อยมีคนลงมาอีกแล้ว
แตกอีกตัวหนึ่ง
มีคนตัวบินลงมา
เดี๋ยวตามไป
แต่ยาอยู่แป๊บนึง โอเค
ล้มล้ม แตก
เดี๋ยวย้อนระเบิดรอแล้วย้อนระเบิดย้อนระเบิด มีอีกมีอีก นี่เนี่ยตายได้สัตว์
สวยสวย จะงวกกระเด็น
กูกูผ่านมองนะครับ เหี้ยเหมือนมันจะมันกว่า Desert ด้วยไอ้ปืนเหี้ยเนี่ย
<laughs> ชอบอ่ะดิ
เฮ้ยมันยังไม่หมดสักทีเหรอวะมันยังยังยังน็อกอยู่อีกเหรอ
ยังน็อกอยู่
ใช่ยังน็อกอยู่เหลือตัวท้าย
โอ้โห ชีวิตพวกมึงนี่มันหนังเหนียวตายยากจริงๆเฮ้ยเสียงกีตาร์ลีดมาใกล้ๆ เออ
มีคนชกข้างหลัง
เฮ้ยมีคนชุบใกล้ๆเลย
แล้ว
มองไม่เห็นอ่ะ
มันชุบไม่เกรงใจเลยเหรอตายซะ <laughs> ชุบไม่เกรงใจใคร
ตาย
เอตายของจริงอะใช่ไหม
ตายแล้วตายเลย
เออหมดแล้ว
มีมีใครลิกีตาร์ไหม
แม่งชุบแบบไม่เกรงเลยแบบ บูขนาดนี้มันยังชุบไม่พักเลย
นี่เราต้องไปยึดปราสาทว่า quest จะได้เสร็จ
ไปเดี๋ยว
หรือว่าไว้ก่อน
ไปได้ก็ไปเลย
อยู่บนที่
ไปเยอะกันเลยถ้างั้น
แปะยาก่อน คือ Stormtrooper บอกไอ้เสร็จขมวบสองรอบเลยเฮียปัส มันขึ้นบอกอ่ะมันมีวงนี่ด้วย เราจะเป็นชาวล็อก
เชียร์มันขับตามไม่สอด
เอ้ยที่มันขึ้นมาไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูปล่อยมันไป
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ห้าเก้า
อือไอสัตว์กระเด็นหล่นลงไป
สวย
น็อกน็อกน็อก
มีตัว
โอ้ยที่มันขึ้นมาไม่หยุดเลยมีคนบินมาข้างหลังอีก
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มโอเค
นี่แหละนี่แหละ
จะล้มแล้ว
อือ
น็อกน็อกน็อก
อือ
สวยสวยมีคนจะขึ้นมา
อือ มีคนขึ้นมาอีก อือ มันหนีมันหนี
เชี่ยกี่คนเนี่ยไอเวน
มันหนีมันหนี
มันจะกีตาร์ลิส ไปแล้ว
ป๊อป เขย่าบาตะคำอ่ะมึงอ่ะ
มีมีมีมา
อย่ารถด้วยนี่ นี่เขย่าด้วยกันเนี่ยจะได้ไปเร็วๆ
อืม
มันเหลือตัวเดียวแล้วนี่มันเราสามมันไปเกือบหมดแล้ว
ยังมียานี่นะ ถ้าไม่เต็ม
เออเออเอาเลยเอาเลยโอ้ยเหี้ย อ๋อมันคูลดาวเหมือนกันต่อไอ้สับปืนมันก็ไม่นี่เข้าวงกันดีกว่าเฮ้ยแล้วมันลดลด
ครับผม มันชบ
เฮ้ยมันชุบอยู่นี่
เห็นแล้ว
โดนกูแน่มึงโดนกูแน่มันหลบในพุ่มไหมมึงคิดกูไม่เห็นมั้งนะ
มีรถขวามือมา
ใส่ลูกก่อน
ก็แตกก็แตก เฮ้ย
เชี่ยกลาง
มี
ไม่ตาย
โลกพอดีเลย
ขวายิง
ใครยิงวะ
แตกแตกแตกเลย
นี่แน่ตาย
มาไงวะ
เชี่ยมันมีโล่จิบาต้าอยู่มึง
ขับรถขับรถหนีไปแล้วมันใช้ชิวบาต้า
เหลือสี่ชีวิตเหลือมันตัวเดียวแหละเนี่ยมันตัวเดียว
ใช่ใช่มันตัวท้าย
มีรถมา
ปักรถแล้วเรียบร้อย
มันติดมันขับติด
ติดตีติดตี
มันขับติดไม่เป็นไรผมดักละ
ตาย
ขับติดขับติดเหรอตาย ขับติดอย่างนี้
อืม
โอ้ยต่อยไปเลย ต่อยเป็นลูกบอลเลย